ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับ mynaliga Channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็ได้นาฬิกา Tudor Black Bay GMT นะครับ เป็นตัว Two Tone นะครับผม นี่ ผมเคยรีวิวตัว Black Bay GMT ตัวขอบ Pepsi ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัว GMT Two Tone นะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้รหัสรุ่นชื่อว่า เจ็ดเก้าแปดสามสาม mn นะครับ ซึ่งเขามีอยู่สายหนังกับสาย steel นะครับ stainless steel นะครับ ก็สายก็เป็น two-tone เหมือนกัน ตัวนี้ผมก็จะเรียกว่า GMT Root Beer เพราะว่าสีมันจะแบบออก root beer นะครับ ราคาป้ายของเขาเนี่ย ตัวนี้ก็อยู่ประมาณแสนหกนะครับ นาฬิกาก็จะออกแนววินเทจนะครับ สายหนังนะครับ ออกแนววินเทจวินเทจหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นเข็ม GMT นะครับ บอกเวลาได้สองประเทศนะครับ ก็คือ Home Country กับประเทศต่างประเทศก็คือเข็มนี้นะฮะ เข็มยื่นๆออกมาเข็มที่สี่นะครับ แล้วก็มีวันที่นะครับ ตัวนี้นะครับตัวเรือนก็ผลิตจาก Stainless Steel นะครับ พร้อมกับตัวขอบ bezel เนี่ยก็จะกับเม็ดมะยมเนี่ยก็จะเคลือบ Yellow Gold นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดสาม มิลนะครับ มันจะเคลือบเอาไว้นะครับ เคลือบบน Stainless Steel นะครับ นี่เลย สวยงาม สวยงามมากๆนะครับ กระจกก็จะเป็นกระจกทรง กระจกโดม sapphire กันรอยขีดข่วน สายหนังกันน้ำได้ สองร้อย เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวนะครับ นี่ ข้อมือผมเนี่ย หกนิ้วครึ่งนะครับ ส่วนนาฬิกาเนี่ย ไดมิ diameter ก็อยู่ประมาณ สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีรหัสเครื่องว่า เอ็ม ที ห้าหกห้าสอง นะครับ สามารถสำรองพลังงานได้ เจ็ดสิบ ชั่วโมงนะครับ นี่เลย สายหนังออกแนววินเทจ เหมาะกับลุคแบบใส่กางเกงยีน แนวเซอร์เซอร์นะครับ อันนี้เหมาะมากเลย เพราะว่าสายหนังเขาก็จะแบบไม่ได้แบบเป็นหนังแนวแบบหนังไอ้เข้ที่จะดูหรูหราอะไรเงี้ย มันจะเป็นหนังแบบเนี่ยแนวเซอร์เซอร์แนววินเทจนะครับ เห็นไหม สวยงาม เหมาะมากนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ ป้ายแสนหก แต่ว่าถ้าเกิดว่าสามารถมาจบกับผมได้นะครับ ราคาแบบค่อนข้างตกใจนะครับ นี่นะครับ สวยงาม caliber ตัวนี้เอ่อเป็นนาฬิกาออโต้นะครับ caliber ห้าหกห้าสองนะครับ สำรองพลังงานได้ เจ็ดสิบ ชั่วโมงนะครับ ตัวสายหนังตัวนี้แบบอยากจะเปลี่ยนเป็น เป็นสายหนังแบบสีอื่นอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเกิดแบบเป็นคนชอบแต่งนาฬิกาอยู่แล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าประมาณ ยี่สิบเอ็ด มิลนะครับ ความกว้างก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด มิลนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณนี้ครับ เปลี่ยนสายได้ก็ไปแบบให้ร้านสายหนังเขาตัดสายใหม่อย่างที่คุณต้องการ แล้วก็ใช้ buckle ตัวเดิม นี่ใช้ตัวเดิมเลย ใส่ได้เลย สวยงาม เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าพรายน้ำเขาเป็นไงนะครับ เป็นไงครับ พรายน้ำแจ่มแจ้งนะครับ นี่คือเจ้าตัว Tudor นะครับ ราคาจับต้องได้ แสนกลางๆนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ โอเคครับ ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Tudor Black Bay จี เอ็ม ที Two Tone นะครับผม